สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับ สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เสนอ สยามบรมราชกุมารี สานต่องานพ่อเพื่อแผ่นดิน
เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมายุ หกสิบ พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงสืบสานงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และงานส่วนพระองค์ ด้วยพระปรีชาสามารถและพระเมตตา ส่งผลเกื้อหนุนให้เกิดการพัฒนาแก่สังคมไทยในทุกด้าน เหล่าพสกนิกรจึงอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขด้วยพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม การดำเนินงานพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ประสบผลเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ราษฎรในท้องที่ห่างไกลและเข้าถึงยาก ราษฎรมีความรู้เรื่องการดูแลรักษาสุขภาพมากขึ้น ทำให้มีสุขภาพอนามัยดี ประกอบสัมมาชีพเลี้ยงครอบครัวได้ ส่วนบุตรหลานมีสภาวะโภชนาการดีขึ้น ร่างกายแข็งแรง สามารถเข้ารับการศึกษาและมีโอกาสที่จะพัฒนาความรู้ให้สูงยิ่งยิ่งขึ้น พระราชดำรัส สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ร่วมเฉลิมพระเกียรติโดย คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ